นึกว่าฉันจะลืมเหรอ ไม่ต้องมาทำดีไป
<laughs> อะไรอ่ะน้องแสดอ่ะก็เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยเป็นอะไรไปอีกน้องแสดก็ ตัวเอง
นึกเหรอว่าฉันจะลืมว่าทำอะไรลงไปบ้างอะฮะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้หญิงเอาไว้ในกระเป๋าหน้อยแน่ แล้วนึกเหรอว่าตามมาง้อแค่นี้ฉันจะยกโทษให้
คือ
ไปกันเถอะน้องบูน
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
อ๋อ นึกว่าจะง้อแล้วฉันจะยกโทษให้แล้วเสียใจอะ
เปล่า จะทิ้งกระเป๋าไว้นี่ใช่ไหมตกลงฮะ
ก็ได้
โอ้โหป่าพูดเล่นอู้เล่นบัดดายถ้าพี่ไม่ช่วยน้องสายยกแล้วพี่จะไปช่วยใครที่ไหนยกอีกเลยจ้า
ก็ได้ ไปกันเถอะน้องบูน
น้องแสด ยู
เนี่ยพี่อ้วนเนี่ย
ฮะ
ชอบไปยั่วพี่แสดเขาอะ ถ้าทางพี่แสดเขาโกรธจริงนะคราวเนี้ย
เอ้ยไม่หรอก
เสียดายเสียแรงอุตส่าห์ตามมาเกือบจะเป็นจะตายพี่ เนี่ยเมื่อเช้าลูกทัวร์ผมคงโกรธผมด้วยแหละไปเร่งเขาขนาดนั้นน่ะ กลับไป complain ทางโรงแรมแน่เลย แถมระหว่างทางไม่ให้เขาแวะเข้าห้องน้ำอีก ผมเสร็จแน่เขาเนี่ย
เอ้ ยเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าใจเย็นไหนบอกว่ามันไม่เป็นไรแล้วไงตอนนั้นนายก็พูดอย่างเงี้ยสำหรับเรื่องเยแสดเนี่ยนะไม่ต้องห่วงเลยหมูมากง้อแค่นี้ก็อยู่หมัดแล้วจะบอกให้นะผู้หญิงเนี่ยนะไปง้อมากก็ยิ่งได้ใจยิ่งเราทำดีด้วยมากเท่าไหร่นะหล่อนก็จะนึกว่าหล่อนเนี่ยนะเป็นแม่เราหรือว่าเป็นเจ้านายเราคอยจู้จี้สั่งนู่นสั่งนี่บงการชีวิตเราต่างๆนานาเฮ้ยไม่ได้เนอะมันเกินไปนะเรื่องของผู้หญิงเนี่ยนะเราต้อง control ให้ได้เสมือนกับการที่เราเล่นว่าว เปล่า แบบเวลาชักว่าวเวลาว่าวมันลอยขึ้นไปกินลมบนฟ้าเนี่ยเราต้องรู้จักเราจะผ่อนสายป่านให้มันลอยขึ้นไปสูงสุดแล้วก็กอได้ดึงได้ม้วนกลับมากระตุกซ้ายกระตุกขวาให้มันล่อนซ้ายโฉบไปโฉบมาโฉบไปโฉบมาอย่างนี้ฮะมันต้องอย่างนั้นชีวิตมันถึงจะมีรสชาติมาเถอะสำหรับเรื่องนี้เรื่องเล็กว่าเด็กๆขี้ประติ๋วเอางี้ เราตามไปแล้วกันนะ น้องแซะ โอ้โหใจคอจะไม่ช่วยกันเลยนั่นหนักนะเนี่ย โอ้โหนิสัยขอบใจสงสารรอพี่ด้วย โอ้โห น้องแสดเนาะ น้องแสดเนาะน้องแสดเนาะฟังพี่ก่อนเด้
ไม่ฟัง
โอ้โหไม่ฟังแล้วน้องแสดจะรู้เรื่องได้ไงล่ะครับ
ไม่อยากรู้เรื่อง
โอ้โหไม่ได้หรอกเพราะพี่อ้วนรีบพุ่งมาเร็วกว่าใจไกลเกินตั้งเยอะแน่โอ้โหพี่รีบมาจนแบบลูกค้าทัวร์เขาด่าเอาด่าแบบอโหนจิชิโนโห ไม่เชื่อถามธงดูดิครับ
ก็ใครใช้ให้ตามมาล่ะ
หัวใจ หัวใจ กระตุ้นให้พี่รีบมาเพราะว่าถ้าขาดน้องแสดมันจะอยู่เต้นตุ๊บๆมากน้องแสดเนาะ เนาะ
รู้ไม่ชี้
มา
ไม่อยากเชื่อหรอก
มา
เดี๋ยวครับคุณบูล ผมก็ต้องมีเรื่องขอโทษคุณบูลนะฮะ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ คุณก็ไม่ทำอะไรบุญโกรธนี่ค่ะ
แต่ผมก็ต้องขอโทษเรื่องเฮเลนนะฮะ
บุญขอโทษแทนเขามาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วบุญก็บอกตั้งหลายครั้งแล้วว่าไม่จำเป็น ในเมื่อตัวเขาเองยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองทำผิด แล้วคุณจะเดือดร้อนไปทำไมคะ บุญบอกแล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษบุญ
แต่คุณบูลเป็นแขกของผมคนหนึ่ง แล้วเพื่อนผมก็ทำกิริยาไม่สุภาพกับคุณ ผมก็ต้องขอโทษคุณในเรื่องธรรมดานะฮะ
อ๋อ มารยาท ถ้าอย่างนั้น บุญก็ต้องบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ บุญไม่ถือ ถูกไหมคะ
วิวสวยๆกับบรรยากาศงดงาม มันทำให้จิตใจคนเราเคลิบเคลิ้มเหมือนอยู่ในความฝันได้เหมือนกันนะแก แต่พอรู้สึกตัวตื่น มนุษย์เราก็มักจะตระหนักได้เสมอว่า อันไหนเป็นความจริง อันไหนเป็นความฝัน บางที ฉันก็มีความรู้สึกเสียดายว่าเราไม่น่าตื่นจากความฝันนั้นเลย แล้วแกล่ะ เคยมีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า เจ้า ตุ๋ม
เจ้าชู้นักนะเจ้าชู้นักนะ
เดี๋ยวก็บอกว่าพี่บอกน้องแสดแล้วว่าพี่ไม่มีใครนอกจากน้องแสดคนเดียวน้องแสดก็ไม่เชื่อพี่อ่ะ
ก็ใครจะไปเชื่อและไอ้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ห้องนั่นน่ะมันเบอร์ใคร น้อยขนาดฉันอยู่ตามหูตามตาเงี้ยแล้วยังทำกันได้ลงคอนะคนเรา
ว้ายอันนี้โหตายถึงตายน้องแสบฟังพี่ก่อนสิจ๊ะคือน้องคนนั้นน่ะเขาอยากมาเรียนต่อในปารีสเขาเลยให้พี่ช่วยหาแคตตาล็อกโรงเรียนให้เขาอะแล้วเขาก็ต้องทิ้งเบอร์ไว้ให้เผื่อพี่หาได้พี่ได้โทรติดต่อกลับไปไงแค่นั้นเองจริงแล้วพี่ก็รักน้องแสบคนเดียวด้วยไม่มีใครด้วย
จริงเหรอ
จริงสิ ถ้าไม่จริงนะพี่ขอสาบานให้พี่ตายไปตรงนี้ให้ตกน้ำป๋อมแปมตายตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยก็ได้
นั่นเห็นไหมตาย
ไม่ตาย <laughs> แสดงว่าพี่พูดจริงไม่ได้โกหกด้วยพี่รักน้องแสนจริงนะ
ไม่โกหกแน่นะ
จริงๆสิจ๊ะในชีวิตพี่จะมีน้องแสดอยู่คนเดียวพี่ขาดน้องแสดไม่ได้ <sighs> พี่ผิดไปแล้ว
อ้วนอ่ะ
จริงๆนะถ้าพี่ไม่ได้รักน้องแสดนะพี่ลงทุนบินข้ามเทือกเขาแอลป์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาน้องแสดที่นี่เดี๋ยวนี้ทำไมอ่ะพี่ก็ไม่อยู่ระเริงรักกับคนอื่นทั่วๆไปตามภาษาเพย์บอยหนุ่มหล่อไม่ได้ยังไงเนาะ
พี่อ้วนอ่ะ พี่อ้วนรักน้องแสบคนเดียวจริงเปล่า
จริงสิจ๊ะ ถ้าพี่ไม่รักน้องแสดนะพี่จะไปรักใครได้อีกแล้วในโลกนี้เพราะโลกนี้สร้างให้เรามาคู่กัน
เนี่ย เสียวที่สุดเลยตัวเองอะ
L ตัว L M N O P Q R
จริงอะ จริงอะเสียว
วางกระเป๋าก่อนสิ
วางก็ได้
น้องแสด